สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์ม.1 กับครูวันนะคะ เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ พืชจำเป็นต้องได้รับธาตุอาหาร รักษาสมดุล และพยายามปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังต้องดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ไม่ให้สูญไป โดยอาศัยวิธีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ หรือไม่อาศัยเพศค่ะ นักเรียนคะ เมื่อพืชได้รับน้ำ ธาตุอาหาร และสารอาหารที่จำเป็นผ่านท่อลำเลียงต่างๆของพืชแล้ว ก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตค่ะ หากนักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวของนักเรียน นักเรียนจะเห็นว่าพืชส่วนใหญ่ประกอบด้วยโครงสร้างที่มีสีสันที่สวยงามที่เราเรียกว่าดอก ดอกเป็นอวัยวะของพืชที่ทำหน้าที่สืบพันธุ์ ดอกของพืชส่วนใหญ่มีสีสวยงาม และมีกลิ่นหอม เพื่อล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสรให้แก่พืชนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ตามครูวันไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าดอกหรืออวัยวะสืบพันธุ์ของพืชนี้มีโครงสร้างอย่างไร ดอกคือกิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเพื่อทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืช ส่วนประกอบต่างๆของดอกคือ ใบที่เปลี่ยนแปลงไปทำหน้าที่ต่างๆ โดยทั่วไป ดอกประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่นอกสุด ซึ่งเจริญเปลี่ยนแปลงมาจากใบ มีลักษณะเป็นกลีบเล็กๆ มีสีเขียว มีหน้าที่ปกป้องอันตรายให้แก่ดอกที่ยังตูมอยู่ค่ะ ถัดเข้ามาจากกลีบเลี้ยงคือกลีบดอกค่ะ กลีบดอกโดยทั่วไปจะมีขนาดใหญ่และมีสีสันที่สวยงามค่ะ ในพืชบางชนิด กลีบดอกจะมีกลิ่นหอม หรือมีต่อมน้ำหวานอยู่ที่บริเวณโคนกลีบดอกด้วยค่ะ กลีบดอกจะทำหน้าที่ล่อแมลงให้มาผสมเกสร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการถ่ายละอองเรณูค่ะ ส่วนที่ถัดเข้ามาจากกลีบดอกคือ ส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชโดยตรงคือ เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียค่ะ เกสรเพศผู้ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ซึ่งโครงสร้างของเกสรประกอบด้วยอับเรณู ซึ่งภายในอับเรณูมีละอองเรณู และก้านชูอับเรณู มีลักษณะเป็นก้านยาว ทำหน้าที่ชูอับเรณู เพื่อประโยชน์ในการผสมพันธุ์ค่ะ ส่วนที่อยู่ด้านในสุดคือ เกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย โครงสร้างของเกสรเพศเมีย ประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งจะมีน้ำหวานเหนียวๆและขนเล็กๆ ช่วยในการดักจับละอองเรณูและน้ำหวาน นอกจากนี้ยังใช้เป็นอาหารสำหรับการงอกของหลอดละอองเรณูด้วยค่ะ ก้านชูเกสรเพศเมียทำหน้าที่ชูเกสรเพศเมีย เพื่อประโยชน์ในการผสมพันธุ์ และรังไข่ ภายในรังไข่มีออวุ้น ซึ่งภายในออวุ้นมีไข่ ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นเองค่ะ ซึ่งโครงสร้างที่ครูวันได้กล่าวมานี้ จะติดอยู่บนฐานรองดอก และก้านดอกที่อยู่ใต้ฐานดอกทำหน้าที่ในการชูดอกให้โดดเด่น เพื่อพร้อมสำหรับการสืบพันธุ์ค่ะ เอ๊ะ นักเรียนคะ แล้วพืชมีขั้นตอนในการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศอย่างไรกันนะ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอก ประกอบด้วย 2 ขั้นตอนคือ การถ่ายละอองเรณู และการปฏิสนธิค่ะ การถ่ายละอองเรณู ปรากฏการณ์ที่ละอองเรณูปลิวมาตกบนยอดเกสรเพศเมียของดอกชนิดเดียวกัน ซึ่งการถ่ายละอองเรณูจะเกิดขึ้นเมื่อละอองเรณูเจริญเต็มที่ แล้วอับเรณูแตกออกทำให้ละอองเรณูกระจายออกไปค่ะ โดยการถ่ายละอองเรณูจะอาศัยลม น้ำ สัตว์ หรือแมลง เป็นพาหะในการถ่ายละอองเรณู โดยเฉพาะแมลงนั้นเป็นพาหะที่มีความสำคัญมากในการถ่ายละอองเรณูของพืชดอกค่ะ เราสามารถแบ่งรูปแบบการถ่ายละอองเรณูเป็น 2 รูปแบบคือ Self Pollination และ Cross Pollination ค่ะ Self Pollination เป็นการถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกัน หรือคนละดอกในต้นเดียวกันค่ะ ส่วน Cross Pollination เป็นการถ่ายละอองเรณูข้ามต้น โดยละอองเรณูของพืชต้นหนึ่ง จะไปตกลงบนยอดเกสรเพศเมียของพืชอีกต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชชนิดเดียวกันค่ะ อีกขั้นตอนสำคัญหลังจากที่พืชเกิดการถ่ายละอองเรณูแล้วนั้น คือการปฏิสนธิค่ะ การปฏิสนธิคือ การที่เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เข้าผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ละอองเรณูตกลงบนยอดเกสรเพศเมียแล้วนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การปฏิสนธิของพืชดอก ตามครูวันไปเรียนรู้เกี่ยวกับละอองเรณูและรังไข่กันก่อนดีกว่านะคะ ภายในละอองเรณูประกอบด้วยเซลล์ที่สำคัญ 2 ชนิดคือ tube cell และ generative cell ค่ะ โดย tube cell จะทำหน้าที่สร้างหลอดเรณู และ generative cell ทำหน้าที่แบ่งเซลล์เพื่อสร้างสเปิร์ม ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ ในส่วนของรังไข่ ซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมียนั้น ภายในจะมีออวุ้นที่มีหน้าที่สำคัญในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียบรรจุอยู่ค่ะ ด้านในของออวุ้นประกอบด้วยถุง embryo หรือ embryo sac ซึ่งภายใน embryo sac นี้ประกอบด้วยเซลล์ 7 เซลล์ 8 นิวเคลียส ได้แก่ antipodal polar nuclei synergid และเซลล์ไข่นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับละอองเรณูและรังไข่กันไปแล้ว ต่อไปเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าพืชมีขั้นตอนการปฏิสนธิอย่างไร เมื่อละอองเรณูตกลงบนยอดเกสรเพศเมีย ของเหลวบนยอดเกสรเพศเมีย จะกระตุ้นให้ tube nucleus ของละอองเรณู งอกหลอดละอองเรณู แทงลงไปตามความยาวของก้านชูเกสรเพศเมีย ไปจนถึงช่องเปิดของออวุ้นที่อยู่ภายในรังไข่ ซึ่งในขณะเดียวกัน Generative Nucleus จะแบ่งเซลล์ได้2 สเปิร์มนิวเคลียสโดย สเปิร์มนิวเคลียสตัวที่ 1 จะเข้าผสมกับไข่ ได้ไซโกต ซึ่งจะเจริญต่อไปเป็นเอมบริโอ ที่จะเจริญต่อไปเป็นต้นอ่อนค่ะ ส่วนอีกหนึ่งสเปิร์มนิวเคลียสจะเข้าผสมกับ polar nuclei ได้เอนโดสเปิร์ม ซึ่งเป็นส่วนที่สะสมอาหารให้กับเอมบริโอเพื่อใช้ในการเจริญเติบโต เราเรียกการปฏิสนธิที่เกิด2ครั้งนี้ว่า การปฏิสนธิซ้อน หรือ Double Fertilization ค่ะ หลังจากที่พืชเกิดการปฏิสนธิแล้ว เซลล์ไข่ที่ได้รับการปฏิสนธิจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นต้นอ่อน ส่วนของรังไข่จะเจริญไปเป็นผล ออวุ้นเจริญไปเป็นเมล็ด ผนังรังไข่เจริญไปเป็นเปลือกค่ะ นักเรียนคะ นอกจากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชแล้ว พืชยังสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยการนำส่วนต่างๆของพืชที่สามารถเกิดราก และเจริญเติบโตไปเป็นต้นได้ มาใช้ในการขยายพันธุ์ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืชเป็นอย่างไร พืชสามารถใช้ส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่อ ราก ใบ กิ่ง หรือลำต้นใต้ดิน มาใช้ในการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ ตัวอย่างของพืชที่ใช้หน่อในการขยายพันธุ์เช่น กล้วย ไผ่ หรือตะไคร้ค่ะ พืชบางชนิดเช่น มันเทศ หัวผักกาด แครอท ใช้รากในการขยายพันธุ์ พืชที่สามารถใช้ใบในการขยายพันธุ์เช่น ต้นตายใบเป็น โคมญี่ปุ่น หรือกุหลาบหินค่ะ เราสามารถนำกิ่งของชบา โกศล พู่ระหง พลูด่าง มาใช้ขยายพันธุ์ได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้พืชที่มีลำต้นใต้ดินเช่น ขิง ข่า พุทธรักษา หรือมันฝรั่ง ก็ยังสามารถใช้ลำต้นใต้ดินในการขยายพันธุ์ค่ะ นักเรียนคะ ยังมีวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศวิธีอื่นๆอีกนะคะ เช่น การปักชำ การตอนกิ่ง การติดตา การทาบกิ่ง และการเสียบยอดเป็นต้นค่ะ เราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าแต่ละวิธีมีความแตกต่างกันอย่างไร การปักชำคือการตัดส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช เช่น ใบ กิ่ง ลำต้น ราก ออกจากต้นเดิม ไปเก็บไว้ในที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ทำให้ส่วนต่างๆดังกล่าวของพืช งอกราก และแตกยอด เจริญเติบโตไปเป็นพืชต้นใหม่ต่อไปค่ะ การตอนกิ่งคือ การทำให้ต้นหรือกิ่งพืชออกรากขณะที่ยังติดอยู่กับต้นแม่ หลังจากต้นหรือกิ่งพืชออกรากดีแล้ว จึงตัดไปปลูกภายหลัง ฉะนั้นโอกาสของการที่กิ่งพืชจะมีชีวิตอยู่รอด จึงดีกว่าการขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ การติดตาเป็นวิธีการขยายพันธุ์พืชที่นำเอาส่วนตาหรือกิ่งของพืชต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชพันธุ์ดีหรือกิ่งพันธุ์ดีไปติดเข้ากับพืชอีกต้นหนึ่ง เพื่อให้ตาของพืชเจริญเติบโตไปเป็นต้นใหม่ต่อไป ส่วนต้นตอซึ่งทำหน้าที่เป็นระบบรากนั้น เป็นต้นพืชที่มีความแข็งแรง หาอาหารเก่ง เจริญเติบโตเร็ว ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้ดี พืชที่นิยมขยายพันธุ์ด้วยการติดตา มีทั้งไม้ดอก ไม้ประดับ และไม้ผลค่ะ การทาบกิ่งเป็นการนำพืชของต้นมาทำการต่อเชื่อมให้เป็นต้นเดียวกัน โดยมีเซลล์เนื้อเยื่อเป็นตัวเชื่อมติดกัน การทาบกิ่งประกอบส่วนที่เป็นต้นตอทำหน้าที่เป็นระบบรากของต้นพืชใหม่ และส่วนของกิ่งพันธุ์ดีอยู่เหนือรอยต่อทำหน้าที่เป็นส่วนยอด หรือกิ่งก้านลำต้นของพืชต้นใหม่นั่นเองค่ะ และสุดท้าย การเสียบยอด เป็นการขยายพันธุ์ที่กิ่งพันธุ์ดี จะทำหน้าที่เป็นลำต้น โดยจะตัดยอดของต้นตอออก เมื่อกิ่งพันธุ์ดีแตกยอดอ่อนแล้ว และต้นตอจะทำหน้าที่เป็นระบบรากให้กับกิ่งพันธุ์ดี การเสียบยอดเป็นวิธีที่ต้องตัดยอดต้นตอ และไม่ต้องลอกเปลือก พืชที่ขยายพันธุ์ด้วยวิธีนี้ ควรมีเส้นเนื้อไม้ตรง เมื่อกิ่งพันธุ์ดีเจริญแล้ว รอยประสานจะแข็งแรงกว่าวิธีแบบอื่นๆค่ะ ดอกเป็นอวัยวะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืช โครงสร้างของดอกประกอบด้วย กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกประกอบด้วย 2 ขั้นตอนคือ การถ่ายละอองเรณู ซึ่งมี 2 รูปแบบคือ self pollination และ cross pollination ค่ะ เมื่อพืชถ่ายละอองเรณูแล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการปฏิสนธิ การปฏิสนธิของพืชดอกเรียกว่า การปฏิสนธิซ้อน หรือ Double Fertilization ค่ะ โดยสเปิร์มนิวเคลียสตัวที่ 1 จะเข้าผสมกับไข่ได้ไซโกต ซึ่งจะเจริญต่อไปเป็นเอมบริโอ และสเปิร์มนิวเคลียสตัวที่ 2 จะเข้าผสมกับโพลาร์นิวคลีไอได้เอนโดสเปิร์มค่ะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศของพืช อาจใช้หน่อ ราก ใบ กิ่ง หรือลำต้นใต้ดินมาใช้ในการขยายพันธุ์ รวมถึงการปักชำ การตอนกิ่ง การติดตา การทาบกิ่ง และการเสียบยอด ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนคะ วิทยาศาสตร์ อยู่รอบตัวเรา สังเกต สืบค้น และเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ